ผ่านไปเห็นคลิปนี้นะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีก่อนดูคลิปนี้และเลือกไพ่เลยหนึ่งใบ ไปเม้นไว้ว่าเลือกใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามและเดี๋ยวมาดูคำตอบกันว่า พลังงานดวงของคุณนะคะ ภายในสองวันนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง นับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้ นะคะ โอเค ให้คำทำนายนี้ออกมาตรงแล้วก็แม่นยำนะ ให้ เทพองค์พระรักษ์ประจำตัว แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง นะคะขอเปิดดวงขอเปิดโชค ขอเปิดโชคชะตาสำหรับทุกคนเลยที่เลือกไพ่สามใบนี้ นะ โอเคสำหรับ ไพ่ใบแรก โอ้ไพ่ใบแรกขึ้นไพ่เด็กถือดาบ ภายในสองวันนี้นะคะ คุณอาจจะต้องมีการแก้ไขหรือทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับลูกน้องบริวารหรือบางคนอาจจะมีบุตรมีลูกอาจจะ ทำให้กังวลใจทำให้ปวดหัวกันหน่อยแหละนะคะ หรือลูกหลานคนในบ้านอาจจะนำเรื่องไม่สบายใจเข้ามาให้คนเลือกไพ่ใบแรกนะคะ หรือช่วงนี้ลูกน้องบริวารทำงานไม่ค่อยดี คุณต้องแก้ไข ต้องปรับเปลี่ยนหรืออาจจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่แก้ไขหรือจัดสรรหรือต้องบอกหรือจัดจัดแจงจัดการเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวาร ของคุณนะคะ ต้องแก้ไขบางสิ่งบางอย่าง หรือมีปัญหาให้แก้ไข แต่ไพ่ใบนี้ออกมาแปลว่าปัญหาไม่เยอะ นะคะ ปัญหาไม่ได้เยอะมากเป็นปัญหาจุกจิกจุกจิกใจเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ มาดูกันว่า ไพ่ออกมาไม่ดีพี่หมอจะเปิดให้สองใบมาดูกันว่าปัญหาตรงนี้นะคะ จะผ่านพ้นไปได้ไหม คุณจะแก้ไขได้ไหม อู้ไพ่ขึ้นราชา คุณแก้ไขได้ค่ะ ตรงนี้นะ จะมีถ้าเป็นบุตรบริวารของคุณนำเรื่องไม่สบายใจให้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือ คนมีที่ตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างดี เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนรู้จักเยอะจะช่วยเหลือหรือแก้ไขให้คุณสำหรับลูกคุณหรือบุตรของคุณนำเรื่องไม่สบายใจมาคุณจะผ่านไปได้ แล้วก็ใครที่แก้ไขเรื่องลูกน้องบริวารคุณก็อาจจะได้เจอลูกน้องบริวารใหม่ที่ดี หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเคลียร์หรือมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้คุณนะคะ ก็ถือว่าปัญหานั้นจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ อันนี้คือไพ่ใบแรกนะ ก็รับพลังงานไป ถ้าใครเจอปัญหาอยู่ขอให้แก้ไขได้ให้ผ่านไปได้นะ อ่ะ มาดูใบที่สองกันถัดไปเลย ใบที่สองพลังงานบอกว่า โอ้ ใบที่สองไพ่ขึ้นมาดีค่ะ วันนี้ใครเลือกไพ่ใบนี้รอเงินจะได้เงินนะคะ วันนี้มีโชคจากวันเกิดอายุของคุณให้โชคนะคะ แล้วก็วันนี้ตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จ วันนี้นะคะ มีเรื่องราวดี คือวันนี้โชคดีเรื่องเงิน ใครยื่นเรื่องเอกสารทำอะไรเกี่ยวเรื่องการเงินสำเร็จ แล้วก็ราบรื่น หรือใครรอเงินอยู่วันนี้จะมีเงินโอนเข้าบัญชีของคุณ เงินได้จากการเจรจาการตกลงก็ได้ แล้วก็เงินได้จากการลงทุน เงินได้จากการเสี่ยงโชคก็ได้วันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนเลือกไพ่ใบที่สองถือว่าโชคดีมากและดวงดีมาก วันนี้ให้รับทรัพย์ รับโชค แล้วก็รับเงินก้อนโตนะคะ รับคำทำนายนี้ไปนะ สำหรับคนเลือกไพ่ใบที่สอง มาดูกันสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่สาม โอ้คนเลือกไพ่ใบที่สามเด็กถือเหรียญว้าววันนี้มีโชคลาภเด็กให้โชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชครอเงินได้เงินตกลงเจรจาก็เรื่องการเงินก็สำเร็จโอ้ใบที่สอง กับใบที่สามนี่ถือว่าโชคดีดวงดีเรื่องเงินนะ ใครรอเงินก็จะได้เงินจะได้เงินเข้ามานะคะแล้วก็วันนี้ใครทำธุรกิจอะไรที่มีลูกน้องบริวารคอยจัดสรรคอยดูแลนะคะเรื่องการเงินให้คุณแปลว่าลูกน้องบริวารจะนำซึ่งความโชคดีเรื่องการเงินผลกำไรหรือเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณจะเห็นเงินเห็นกำไรแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงวันนี้คุณมีโชคลาภนะนะโชคลาภเด็กให้โชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กให้โชคแล้วก็รอเงินอยู่วันนี้จะมีเงินเข้ามาใครมีบุตรนะคะใครมีบุตรอยู่รอเงินจากบุตรรอเงินจากคนอายุน้อยที่เขาอุปถัมภ์คุณอยู่คุณจะได้รับข่าวดีค่ะนะคะก็ผ่านมาแล้วเลือกไพ่ใบที่สามขอให้คุณรับพลังงานดีๆแล้วก็รับความโชคดีนี้ไปนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่หมอก็เปิดไพ่ให้แล้วสามใบนะคะขอให้ทุกคนที่เข้ามาเลือกไพ่และผ่านมาเห็นคลิปนี้ให้วันนี้มีแต่ความโชคดีและความสำเร็จค่ะและเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ